갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง Mary and her lamb
Page 23. Story time. Mary and her lamb. This is Mary. She has a lamb. The lamb is white. The lamb loves Mary, and Mary loves her lamb. The lamb goes to school with Mary. The students play with the lamb. Then Miss May comes in. She sees the lamb. She says, "Oh, what a lovely lamb! But please don't eat in class." The students laugh. Mary, lamb, school, students, Miss May. Laugh. Eat.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง Story Time Story Time ก็คือเป็นเรื่องราวนะคะ มาดูกันว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เรื่องราวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Mary and her lamb Mary and her lamb ก็คือ Mary Mary เป็นชื่อคนใช่ไหมคะ Mary and her her แปลว่าของเธอ lamb lamb ก็แปลว่า แกะนะคะ ก็คือเรื่อง Mary and her lamb Mary แล้วก็แกะของเธอนะคะดูรูปภาพนะคะ Mary and her lamb นะคะ This is Mary.
นี่คือ Mary นะคะ This is Mary. นี่คือ Mary. She has a lamb. She has a lamb. Has แปลว่ามีนะคะ มี เธอมี อะไรคะ a จำได้ไหมคะ a แปลว่าอะไรคะจำนวนหนึ่งนะคะ มีแกะจำนวนหนึ่งตัวนะคะ She has a lamb. เธอมีแกะหนึ่งตัวนะคะ The lamb is white. The lamb is white ก็คือ แกะของเธอมีสีอะไรคะ White แปลว่าอะไรคะ แปลว่า สีขาว แกะมีสีขาวนะคะ The lamb loves Mary and Mary loves her lamb. The lamb loves Mary. Loves ก็แปลว่าอะไรคะ แปลว่ารักนะคะ Love แปลว่ารัก แกะก็รัก Mary and และ Mary loves her lamb. Mary ก็รักแกะของเธอ มาดูต่อนะคะ The lamb go to school. The lamb go to school. แกะก็ทำไมคะ ไปโรงเรียนนะคะ The lamb goes to school. แกะก็ไปที่โรงเรียน With Mary ไปกับใคร ไปกับ Mary นะคะ With Mary แกะก็ไปโรงเรียนกับ Mary ต่อไป The students play with the lamb. The students play with the lamb. ก็ทำไมคะ นักเรียนเนี่ย นักเรียนหลายคนนะคะ เพราะว่ามี s ด้วย ก็เล่นนะคะ กับแกะนะคะ The student play with the lamb นะคะ นักเรียนหลายคนก็ทำไมคะ ก็เล่นกับแกะนะคะ ต่อไป Then ต่อจากนั้น หลังจากนั้นนะคะ Then ต่อมา Miss May come in. Miss May ก็ทำไมคะ Miss May ก็เข้ามานะคะ come in แปลว่า เข้ามา Miss May come in. She sees the lamb. She sees the lamb. เธอก็ทำไมคะ See แปลว่าเห็น เธอก็เห็นแกะนะคะ She say says แปลว่า พูด สังเกตคำว่า say เติม s เพราะว่า มีอะไรคะ มีประธาน subject เป็นเอกพจน์นั่นเองนะคะ เธอก็พูดว่า Oh, what a lovely lamb. Oh, what a lovely lamb. What a lovely lamb เป็นคำอุทานนะคะ เป็นคำอุทานที่ บอกว่า โอ้ แกะน่ารักจังนะคะ Lovely lovely แปลว่า น่ารักนะคะ แกะน่ารักจัง But แปลว่าแต่ but แปลว่าแต่นะคะ But please don't eat in class. Please don't eat in class แปลว่า กรุณาอย่ากินในห้องเรียนนะคะ เพราะว่าทำไมคะ แกะกำลังอะไร กินหญ้านั่นเองนะคะ Please don't eat in class. ต่อไป The student laugh. The student laugh. Laugh คำนี้ก็แปลว่า หัวเราะนะคะ เด็กๆก็ทำไมคะ เด็กนักเรียนก็หัวเราะนะคะ เดี๋ยวลองอ่านทบทวนพร้อมกันนะคะ ก็เรื่อง Mary นะคะ Mary and her lamb. This is Mary. She has a lamb. สังเกตนะคะ จบประโยคจะมีจุด full stop ทุกครั้งนะคะ She has a lamb. เธอมีแกะหนึ่งตัว The lamb is white. แกะสีขาวนะคะ The lamb loves Mary. แกะรัก Mary and Mary loves her lamb. และก็ Mary ก็รักแกะของเธอนะคะ ต่อไป The lambs go to school. แกะไปโรงเรียน with Mary ไปกับ Mary นะคะ The students play with the lamb. นักเรียนก็เล่นกับแกะนะคะ ต่อไป Then Miss May come in. หลังจากนั้น Miss May ก็เข้ามานะคะ She say เธอก็พูดว่า Oh, what a lovely lamb. โอ้ แกะน่ารักจัง But But แปลว่าแต่ Please don't eat in class. Please don't eat in class. กรุณาอย่ากินในห้องเรียนนะคะ The student laugh. The student laugh. นักเรียนก็ทำไมคะ หัวเราะนะคะเดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามหน้าที่ 17 หน้าที่ 17 นะคะ เขาบอกว่า Read the story ให้อ่านนะคะ อ่านเรื่องราว story แปลว่าเรื่อง อ่านเรื่อง แล้วก็ cross out cross out แปลว่ากากบาทนะคะ cross out แปลว่ากากบาทนะคะ And the incorrect words ก็คือคำ words แปลว่าคำนะคะ คำที่ไม่ถูกต้อง and rewrite แล้วก็เขียนใหม่นะคะ ข้อที่ 1 เขาตอบมาให้แล้ว Her name is Lucy. Her แปลว่าของเธอ ใช้แทนผู้หญิงนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของ เรียกว่า possessive adjective นะคะ ชื่อของเธอคือ Lucy สรุปว่าใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ แล้วนักเรียนก็ rewrite เขียนใหม่ด้วยค่ะ เธอไม่ใช่ Lucy แต่เธอเป็น Mary นั่นเอง ก็เขียนเป็น Her name is Mary อย่าลืมใส่จุด full stop ทุกครั้งนะคะ Her name is Mary ชื่อของเธอคือ Mary ต่อไปข้อที่ 2 Mary has has แปลว่ามีนะคะ 1 camel camel แปลว่าอูฐ ใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้ใช่อูฐไหมคะ เจ้าตัวนี้ใช่อูฐไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เจ้าตัวนี้คือ lamb ก็คือแกะนั่นเอง ก็เขียนไปเลย Mary has a lamb ใส่จุด full stop ด้วยนะคะ ต่อไป ข้อที่ 3 number 3 The lambs go to the park with Mary ตรงนี้คุณครู sorry นะคะ คุณครูลืมบอกว่าให้นักเรียนกากบาทคำที่ผิดด้วยนะคะ แล้วก็แก้ใหม่ทางประโยคแบบนี้ ต่อไปข้อที่ 3 The lambs go to the park with Mary สรุปว่าได้ไปที่ park ไหมคะ ไม่ใช่ พวกเขาไปที่ school พวกเขาไปที่ school เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำไมคะ ผิดนะคะ ผิด ก็กากบาท แล้วก็แก้ไขใหม่ เป็น the lamb go to the school ใช่ไหมคะ with Mary Mary จะต้องเขียนชื่อด้วยขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วอย่าลืมใส่จุด full stop นะคะ เดี๋ยวข้อที่ 4 ที่ 5 นักเรียนลองไปฝึกทำเอง ข้อที่ 4 เขาบอกว่า Miss May is a doctor. Doctor แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหมอ เพราะฉะนั้น Miss May ใช่ doctor ไหมคะ ถ้าไม่ใช่ Miss May คือ Miss May she is a teacher เธอเป็นคุณครูนะคะ She is a teacher ก็ต้องเป็น Miss May is a teacher นะคะ ให้นักเรียนไปแก้เอง ต่อไป the students play with the bird ใช่ bird ไหมคะ ใช่ bird ไหมคะ ไม่ใช่ เป็นอะไรคะ เป็น lamb เป็นแกะนะคะ ให้นักเรียนไปแก้ ก็จะเป็นประโยคว่า The student play with the lamb ตรงนี้ก็จะไปเขียนแทนนะคะ ไม่ใช่ bird นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 The lamb sings in the class ใช่ sing ไหมคะ ไม่ใช่ The lamb ทำไมคะ Eat ตรงนี้ก็ต้องแก้เป็นคำว่า eats เติม s ด้วย เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ lamb คือแกะแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นเปลี่ยนจาก sings เป็น eats นะคะ กินนะคะ เขาไม่ได้ร้องเพลง แต่มันไม่ได้ร้องเพลง แต่มันกำลังกินอยู่นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 Miss May say Miss May พูดว่า Please don't read in class ใช่ don't read ไหมคะ ใช่ don't read ไหมคะ มันต้องเป็น don't eat don't eat in class นะคะ ต้องเป็น eat นะคะ ไม่มี s ด้วยนะคะ เป็น eat ให้นักเรียนไปแก้เองนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวไปทำด้วยตัวเองอีก 4 ข้อนะคะ ต่อไปมาดูคำศัพท์ คำศัพท์ใน Story Time เรื่อง Mary and her lamb มีอะไรบ้าง มี lamb ออกเสียงพร้อมกันค่ะ lamb lamb แปลว่าแกะนะคะ love love play play students students class class laugh laugh นะคะ lamb แปลว่าแกะนะคะ student แปลว่านักเรียน หลายคนนะคะ หลายคนเพราะว่ามี s ด้วย love แปลว่ารัก class แปลว่าชั้นเรียนนะคะ play แปลว่าเล่น และสุดท้าย laugh แปลว่าหัวเราะนะคะ นี่คือศัพท์ทั้งหมดในบทเรียนเรื่อง Mary and her lamb ต่อไปมาดูที่รูปภาพให้นักเรียนดูว่าคำว่า lamb เขาบอก circle lamb and write the numbers ให้วงกลมคำศัพท์ว่า lamb แล้วก็เขียนตัวเลข ก็ดูสิคะว่ามีกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวนะพร้อมกัน one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 หมดหรือยังคะ ทั้งหมดมีกี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 คือเลขอะไรคะ 10 อะไรคะ 13 นะคะ ก็เติมลงไป ในหนังสือนักเรียนจะไม่มีนะคะ มาดูเช็คคำตอบ มาดูที่รูปภาพแรก เขาบอกว่า this is Mary กับ this is a lamb ตรงนี้คือ Mary นะคะเขาติ๊กมาให้อยู่แล้ว ต่อไปรูปภาพที่2 Mary has a lamb and Mary has a cat. Cat แปลว่าอะไรคะ แมว Lamb แปลว่า lamb แปลว่าแกะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูก ต่อไปข้อที่ 3 The lamb is black. Black แปลว่าอะไรคะ ดำนะคะ สีดำ เพราะฉะนั้นใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ ต่อไป The lamb is white. White ก็คือสีอะไรคะ สีขาว เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นยังไงคะ ถูกต้อง The lamb is white นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 The students play เล่นนะคะ play แปลว่าเล่น The student read. Read แปลว่าอ่าน เพราะฉะนั้นเขาอ่านอยู่ไหมคะ เขาทำไมคะ play ก็เป็น the student play นะคะ ต่อไป The lamb goes to school. อ๋อ The lambs go to the park. Park แปลว่า สวนสาธารณะ แปลว่าสวนสาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้น the lamb go to school นะคะ ไม่ใช่ park นะคะ ก็ตอบ the lamb goes to school มาดูต่อไป เขาให้ think think แปลว่าคิดนะคะ and write write แปลว่าเขียน True or false? True or false? True แปลว่าถูก False แปลว่าผิด ให้เขียน F เป็น false และ true เป็นตัว T นะคะ เดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลยนะคะ Mary has a lamb. Mary มีแกะหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น true ถูกนะคะ ต่อไป The student like the lamb. The student like the lamb. เด็กๆชอบแกะไหมคะ ใช่ค่ะ ชอบแกะนะคะ พอเขาเล่นด้วยแล้วเขาก็หัวเราะนะคะ ก็เป็น true ต่อไป Next, number three. Miss May is a student. Miss May ใช่นักเรียนไหมคะ Is แปลว่าคือ ใช่นักเรียนไหมคะ Miss May ไม่ใช่ เป็น false เป็นผิดนะคะ เป็น false นะคะ เป็นผิด เพราะว่า Miss May คือ teacher she is a teacher นะคะ ไม่ใช่ student นะคะ Number 4 Mary is a teacher. Mary ใช่ teacher ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ Mary is a student student นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ทำไมคะ false. Number 5 Miss May says Miss May พูดว่า Please don't eat in class. Please don't eat in class. ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ ก็ตอบว่า true นะคะ ถูกต้องนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 18 นะคะ หน้าที่ 18 นะคะ มาดูกันเลย เขาบอกว่า read ให้อ่าน and write แล้วก็เขียนนะคะ read and write เขาบอก hello Joe hello Joe hello Mary Joe and Mary นะคะ Your cat is lovely. Lovely แปลว่าอะไรคะ น่ารัก Lovely แปลว่าน่ารัก Your แปลว่า ของคุณ Cat ก็แปลว่า แมวนะคะ Your cat is lovely. แมวของคุณน่ารักจังนะคะ Hi Sam nice to see you. Nice to see you แปลว่า ยินดีที่ได้พบคุณ ยินดีที่ได้พบคุณนะคะ ส่วนคำว่า hello hi เป็นคำทักทายนะคะ แปลว่าสวัสดีนะคะ Hello Joe Hello Mary Your cat is lovely. แมวของคุณน่ารักจัง Hi Sam nice to see you. ยินดีที่ได้พบคุณนะคะ ก็เขาบอกว่า at park ดูป้ายนะคะ park แปลว่า สวนสาธารณะ โดยที่แซมมากับสุนัขของเขาก็คือคำว่า dog นะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า Sam has a dog. Sam มี has แปลว่ามี a คือ 1 สุนัข dog ก็แปลว่า สุนัขนะคะ แซมมีสุนัขหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปคำที่สอง he go to the go แปลว่า ไปนะคะเขาไปที่ไหนคะ เขาไปที่ park สวนสาธารณะ แต่ตรงป้ายเขาเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กแทน ก็เป็น park จุด full stop อยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 Sam sees see ก็แปลว่า เห็นนะคะ เห็นใครคะ เห็น Mary and Joe เห็น Mary and Joe นักเรียนก็ตอบเลยค่ะ ชื่อคนต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประโยค Mary and Joe ขึ้นต้นด้วยพิมพ์ใหญ่นะคะ Mary and Joe ต่อไปข้อที่ 4 Mary has a อะไรคะเนี่ย Mary has a cat นะคะ มีแมวหนึ่งตัว Mary has a cat. ต่อไป number 5 Sam says Sam says Sam พูดว่าอะไร นักเรียนก็เอาทั้งประโยคเลยค่ะ มาเติมนะคะ Sam say hello Joe ใช่ไหมคะ Hello Mary แล้วก็สุดท้ายพูดว่า Your cat is lovely นะคะ แมวของคุณน่ารักจัง เดี๋ยวข้อสุดท้ายให้นักเรียนลองไปฝึกเติมเองนะคะ Mary say hi Sam and ให้นักเรียนเติมว่า nice to see you เดี๋ยวให้ไปเติมเองนะคะ nice to see you แล้วเติมว่าอะไรตรงนี้นะคะ โดยดูจากคำนี้ nice to see you นะคะ มาตอนที่ 2 เขาบอกว่าให้ rewrite the sentence 1 to 5 above นะคะ ให้เขียนประโยคใหม่ rewrite แปลว่าเขียนใหม่ เขียนประโยคใหม่ตั้งแต่ข้อด้านบนนะคะ ด้านบนตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึง 5 นะคะ โดยข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เขาเขียนมาให้แล้ว Sam has a dog ข้อที่ 1 Sam has a dog ต่อไปข้อที่ 2 3 4 5 ให้นำมาเขียนด้านล่างเลยนะคะ เช่น He goes to the park อย่าลืมใส่จุด full stop ทุกครั้งนะคะ แบบนี้ ต่อไป He goes to the park อันนี้ก็ข้อที่ 2 ต่อไปข้อที่ 3 Sam see Mary and Joe ข้อที่ 4 ที่ 5 ให้นักเรียนลองไปเขียนเองนะคะ แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye. See you in next class.
ฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ